สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kik2Xi Channal นะคะ วันนี้พี่กิ๊กก็มาสร้างบ้านนะคะ วันนี้ไม่ได้มานาน <laughs> วันนี้นะคะก็ได้มาสร้างบ้านสไตล์ญี่ปุ่นกันนะคะ ซึ่งจะเห็นภาพตามพรีวิวแล้วใช่ไหมคะ จริงๆแล้วรูปแบบการสร้างของเรานะคะ จะเป็นขนาดประมาณ2ชั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนชั้นหลอกอะค่ะ พี่กิ๊กทำให้มันหลังคามันสูงต่ำเฉยแต่จริงๆหลักการใช้งานใช้สอยต่างๆเนี่ยจะมีแค่ชั้นเดียวนะคะ เราจะใช้หลังคาทรงหมาแหงนแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบข้างกันแบบนี้เลย แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดพื้นที่ 30 คูณ 20 ค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วตรงบริเวณด้านหน้านะคะ เราจะตกแต่งด้วยไม้ระแนงนะคะ สไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็บริเวณด้านบนนะคะ ชั้นล่างนะคะ ต่อเติมกันให้มีพื้นระดับสูงต่ำด้วย อันนี้เราก็จะใช้ภาคเสริมของ Snowy Escape เป็นหลักนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กเนี่ยเลิกจะใช้ของภาคนี้เป็นสัดส่วนใหญ่เลย แต่ว่าทีนี้ ทางส่วนของการตกแต่งนะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นธีมสีไม้ค่ะ เป็นหลักเลย และเราก็จะใช้เสาเนี่ยต่อโครงขึ้นไปด้านบนนะคะ ด้านล่างเราจะใช้เป็นไม้ แล้วก็ส่วนด้านบนเราจะใช้เป็นสีไม้คาด พื้นเขาเรียกว่าผนังสีขาวนะคะเราก็จะถมไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนบริเวณนะคะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยดูไปคล้ายๆเหมือนแบบที่พักสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะจะเป็นแบบย้อนยุค แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็น รุ่นดั้งเดิมอะไรขนาดนั้นนะคะ เราอยากให้มันมีความสมัยใหม่บ้าง แล้วก็มีสวนด้านหน้า มีที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็บริเวณในบ้านเนี่ย เราจะแบ่งเป็นสัดส่วนประมาณนี้นะคะ เหมาะกับ 1-2 sims แต่นี้ที่พี่กิ๊กสร้างเนี่ยก็จะเหมาะกับ sims สร้างตัวนะคะ แบบเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ห้องแรกที่เราจะเริ่มทำนะคะ นั่นก็คือห้องนอนค่ะ ห้องนอนนะคะ ก็จะใช้เป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้ แล้วก็ในตรงนี้เนี่ยพี่กิ๊กจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็เราจะมีโต๊ะทำงานหรือว่าทำการบ้านนะคะ ในห้องด้วย เหมาะกับเด็กมหาลัยนะคะ หรือว่าวัยทำงานที่เพิ่งเริ่มต้นนั่นเอง ตัวบ้านก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีพื้นที่เยอะเลยก็สามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของโต๊ะทำงานค่ะ เราก็จะมีพวกหนังสือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ส่วนบริเวณด้านหลังก็จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะ ตรงนี้พี่กิ๊กจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะทำพรีวิวไว้ให้นะคะ เพราะว่าตัว sims เนี่ย พอเราเล่นแบบ play test แล้วอ่ะ มันเข้าไปไม่ได้ทุกคน มันติดตู้นะคะ แล้วก็ตรงห้องน้ำนะคะ เราก็จะใช้ ลักษณะเหมือนเป็นผนังหลอกๆนะคะ ผนังหลอกๆ คือเราจะทำเป็นเหมือน built-in นะคะ แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยประกบเข้าประกบออก โดยใช้คอนกรีตเนี่ยช่วยประกบอีกทีนึง เราจะทำเหมือนกับว่า2ชิ้นประกบกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันก็จะได้เป็นเนื้อไม้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะทำเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็คือแบบชิ้นเล็กประกบกันด้านล่าง ก็คือพี่กิ๊กต้องการให้มันมีที่วางของตรงด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าวาง คือห้องน้ำเนี่ยค่ะ ทุกคนเวลามันวาง มันก็ ถ้ามันไม่เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะดูเกะกะใช่ไหม แต่ว่าอันนี้พี่กิ๊กก็จะทำให้มันแบบ คล้ายๆว่า วางของได้นะ ตรงนี้แล้วก็ยังดูเป็น built-in ด้วยอ่ะทีนี้เหลือด้านบนนะคะ เราทำแบบ ประกบบนประกบล่างนะ ตรงนี้ก็ลองให้ตัวซิมเข้าลองมาเดินแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ เนี่ยแล้วเราก็ประกบแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้อาจจะต้องเปิดสูตรนะทุกคน เปิดสูตรหรือว่าทุกคนที่ใช้ในส่วนตรงนี้พี่กิ๊กก็เปิดสูตร bb.move object on นะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ได้โหลด mod มาเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่กิ๊กก็ได้ที่วางของแล้ว ทุกคนจะวางเพิ่มก็ได้นะ พวกกระถางต้นไม้หรือว่าพวกเทียนไขอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ของที่จำเป็นในห้องน้ำค่ะ นั่นก็คืออ่างล้างมือ อันนี้ก็เลือกอยู่นานเลยนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะใช้ไหนดีก็เลยสรุปได้เป็นอันนี้ไป อันนี้เป็นภาคเสริมอื่นนะคะแต่ว่าเราอยากใส่ไง เราอยากใส่เนี่ย ตรงนี้มันติดไม่ได้ทุกคน พี่กิ๊กก็เลยต้องทุบผนังออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะวางกระจกไม่ได้เนี่ยค่ะ ทุบออกไปเลย แล้วเราก็ ตัดเข้ามาใหม่นะคะ ยกขึ้นมาใหม่ เราก็เลือกอยู่นานนะคะว่า เอ๊ะ จะใช้แบบไหน เราก็ไม่อยากให้มันเป็นดั้งเดิมจนเกินไป เราอยากให้มันมีความทันสมัยด้วยนะคะ ก็เลยได้เป็นกระจกอันนี้ ข้างในก็จะเป็นห้องตกแต่งประมาณนี้นะคะ เป็นธีมไม้ ธีมสีครีม ธีมสี แบบ มินิมอลบ้างนะคะ นิดหน่อย แล้วก็มีความเป็นทันสมัยบ้างนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆห้องโถงนะ ตรงเนี้ย ตอนแรกพี่กิ๊กก็ไม่รู้จะใส่อะไร ก็เลยสรุปเป็นที่นั่งเล่นนะคะ แบบเป็นที่จุดเตาผิงเนาะ ส่วนห้องรับแขกพี่กิ๊กเอาไว้เป็นอีกห้องนึงนะคะ
นี่
ด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นห้องเหมือนมีกิจกรรมแบบรับแขกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบ้านเราเอาจริงๆค่อนข้างเล็กนะ ทุกคน <laughs> เล็กเล็กนะ แต่ว่าแบบแต่ว่ามันก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปนะคะ เผื่อแบบบางคนไม่ชอบบ้านหลังใหญ่นะ เดี๋ยวนี้พี่กิ๊กก็แทบจะไม่ค่อยสร้างบ้านหลังใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานั่นเอง แต่ว่าก็พยายามที่จะ เป็นผลงานชิ้นเล็กๆเนาะ เผื่อบางคนที่กำลังหัดสร้าง นะคะ ก็จะได้ลองสร้างตามกันได้ง่ายๆนั่นเอง ต่อมานะคะ เราก็จะเริ่ม ตกแต่งนะคะ เมื่อกี้เราตกแต่งห้องรับแขกไป ส่วนตรงนี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวเราจะใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของภาคเขาเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงเคาน์เตอร์นะคะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันใส่ได้พอดีสรุปว่าไม่เข้านะคะ ไม่พอดี เราก็จะใช้เป็นพวกธีมไม้สีเข้มหน่อยนะคะ ห้องฝั่งห้องครัวก็จะดูขรึมๆ ดูแบบเขาเรียกว่าดูคมขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งพี่กิ๊กชอบตรงไอ้เคาน์เตอร์อันนี้นะคะมันใส่ของข้างล่างได้ด้วยเห็นปะ เราเปลี่ยนสีจานได้นะทุกคน พี่กิ๊กอยากให้สีมัน match กันก็เลยใช้สีนี้สีเดียวนะคะ วางไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อะไรที่คิดว่าจำเป็นนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมไปได้ ตรงนี้อยากให้มีโต๊ะกาแฟจังเลยเพิ่มไป แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นพวกเหมือนพรมนะคะ แบบไม้ถังขยะค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ <laughs> ได้แค่ที่เดียวค่ะ ที่ไม่พอ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ เราจะเริ่มทำสวนค่ะ หลายๆคนอาจจะชำนาญหรือไม่ชำนาญนะคะ พี่กิ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชำนาญอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าอาศัยว่า ดำน้ำเอานะคะ <laughs> อาศัยแบบลองผิดลองถูกกัน เมื่อกี้ก็ใช้เวลาตรงนี้อยู่สักพักใหญ่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่สวยเลยแฮะ เราก็เลยโอเค ลองแบบนี้นะคะ ลองวางมั่วๆดู <laughs> สรุปว่ามันก็พอได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันสดใสมากกว่านี้ก็แนะนำเป็นพวกสีเหลืองหรือว่าสีชมพูตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่พวกต้นไม้ดอกไม้นะคะ พุ่มหญ้า เราตกแต่งกันอยู่พักใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้จนสรุปได้มาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการแก้ไขใช้หินใช้กรวดนะคะ จริงๆใช้กรวดเพิ่มได้นะทุกคน มันมีลายกรวดหินแบบเล็กแบบใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะมีเป็นจุดถังขยะแบบแยกด้วยเป็นไงทุกคน ทันสมัยตามสภาวะโลกร้อนแบบอินเทรนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะใส่พวกไม้ละแนค่ะ แล้วก็ใส่หลังคาให้น้องถังขยะด้วยนะคะ เป็นไง เราไม่อยากให้ขยะเปียกนะ เราอาศัยแบบทำห้องขยะเพิ่มเติมมาเลยทีเดียว จนเรานะคะก็ได้มาเป็นในส่วนของหลังคานะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะแต่งคล้ายๆกับตัวบ้านเลย คือไม่อยากให้มันแบบติต่างจนเกินไป เราจะแต่งในธีมเดียวกัน มันจะได้คล้ายๆกัน ไม่ต้องใส่ประตูนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นเนาะ เราก็ใส่เป็นแบบ คอนกรีตแบบโล่งๆ แค่ว่ากันฝนแล้วก็ใส่ไฟตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยดัดแปลงเป็นห้องเก็บของได้ด้วยนะคะทุกคน หรือว่าจะเป็นห้องแต่งสวน แต่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นได้ ต่อยาวจากด้านหลังได้นะคะ โอเคค่ะ เราตกแต่งบริเวณตรงนี้แล้วนะคะ สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ พี่กิ๊กไม่ค่อยได้มาอัพคลิปบ่อยนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามไม่หายตายจากไปนะคะ <laughs> แต่ก็ยังคิดถึงทุกคนอยู่เหมือนเดิม ถ้ายังไงนะคะ ฝากติดตามทาง TikTok ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า TikTok มีครบเกณฑ์ถึง 1,000 คนนะคะ พี่กิ๊กก็จะ อาจจะ live stream ทางนั้นเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ YouTube เราก็ยังลงเหมือนเดิมอาจจะเน้นคลิปสั้นเป็นหลักนะคะพวก trick ง่ายๆสั้นๆนะคะเผื่อทุกคนติดตามกันบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่นะคะ